สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องเบอร์เทพมงคลนะครับ หลักที่สองที่เรา คำนึงถึงใน เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็คือ คู่เลขมงคลนะครับ คู่เลขมงคลก็ ยึดตาม แบบที่เขาจัดทำกันไว้ ทั่วไปนะครับ หาได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าดูที่ในเพจของเราก็ได้นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นสามสีนะครับ ก็เหมือนไฟจราจราจรก็คือ มีสีเขียวก็คือปลอดภัยนะครับ สีเหลืองก็คือใช้อย่าง ระมัดระวังนะครับสำหรับบาง อา อาชีพบางประเภทนะครับ หรือว่า กิจกรรมบางประเภทนะครับ แล้วก็ สีแดงก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ คือเบอร์โทรศัพท์ มือถือเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สามหมวดนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย ศูนย์หก ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์เก้า นะครับ หมวดละ หนึ่งร้อย ล้านหมายเลขนะครับ รวมสามหมวดก็จะเป็น สามร้อย ล้าน หมายเลขนะครับ ถ้า จะเป็น คู่มงคลทั้ง แปด คู่นะครับ คือคู่แรก ตัวเลขมันเป็นตัวแรกมันเป็นเลขศูนย์เนี่ย ก็คือ คู่คู่แรกเนี่ยมันก็จะ มันมันก็จะไม่เป็นมงคล มันก็จะเป็นไม่เป็นสีเขียวอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกแปดคู่สุดท้ายเนี่ย ถ้ามัน จะเป็นสีเขียวทั้งหมด หรือว่าสีเหลืองปนบ้างเนี่ย มันก็อาจจะมีประมาณไม่มากประมาณสักไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำไมเราจึง <coughs> จึง ให้เรา คำนึงถึง คู่มงคลทั้งหมดนะครับ ก็คือณวันนี้เนี่ย คือเมื่อก่อนมาเนี่ยอาจจะยังไม่มีใครโต้แย้งสักเท่าไหร่นะครับ คือ เชื่อต่อๆกันมานะว่าก็นับแค่ เจ็ดตัวก็แล้วกัน คือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแค่ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วต่อมาก็คือเปลี่ยนจาก ศูนย์หนึ่ง เป็น ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แล้วต่อมาก็เพิ่ม ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เก้า ขึ้นมา เอ่อ เรา เอ่อ เหตุผลหลักที่เขาไม่นับ ตัว ข้างหน้าที่เพิ่มขึ้นมา อาจจะด้วยว่า มัน มันไม่มีทางเลือก นะ คือตอนแรกเลยคือ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันมันเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอ่อ แต่เพิ่มขึ้นมาเป็น ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์เก้า อันนี้มัน มันก็มีทางเลือกแล้ว ข้อโต้แย้งนี้มันก็ มันก็จะมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ หรืออาจจะบอกว่า อืม เก็บสถิติแล้ว ไอ้สามตัว สามตัวหน้ามันไม่มีผลอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือวางไว้ก่อน เรา เราไม่ได้ไปโต้เถียงนะครับ แต่เรามองว่า เอ่อ ถ้าจะอ้าง สถิติ ว่า มันสำคัญเฉพาะ เจ็ด ตัวแรก เอ่อ เจ็ด ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือ สอง ตัวสุดท้ายอะไรประมาณนี้ เรา เรามองว่า อืม ที่อ้างสถิติเนี่ย คือเราไม่ได้ไปโต้แย้ง ไม่ได้ไปเถียงนะครับ แต่ สถิติเนี่ย เก็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความน่าเชื่อถือมัน มันแค่ไหนเท่าไหร่ เอ่อ เรา เราโต้แย้งใน เอ่อ สามัญสำนึกของทุกคนนะครับ ทุกคนมีข้อโต้แย้งหมดนะ คือคนเรามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งว่า มันจะคิด อ่า เข้าข้างตัวเองไว้ก่อน นะครับ คือ ตัวเองคือสุดยอดถูกที่สุด นะครับ คนอื่นที่มีความคิดไม่เหมือนเรา หนึ่ง กำแพงของเรา จะตั้งสูงเลย เออ เออ คนนี้ความคิดไม่เหมือนเรา อืม อาจจะ ถ้ารุนแรงไปก็คือไม่ใช่พวกอะไรประมาณนี้ ซึ่งความคิดแบบนี้ ไม่ ไม่น่าจะถูกต้องนะครับ เรา เราคิดแบบนี้ครับ คือ <coughs> สถิติโอเค ใช่ เอ่อ โบราณ ตั้งแต่โบราณมาอย่าง อ่า จะว่าไปอย่างอียิปต์หรือกรีกหรืออะไรประมาณนี้ที่ เก็บสถิติกันมาการสังเกต ดวงดาวต่างๆ จน เกิดมาเป็น เอ่อ เอ่อ เทพ สิบสอง ราศีอะไรประมาณนี้นะ อันนั้นก็ คือมันมีการเก็บการสังเกตอะไรเยอะแยะมากมาย แต่โดยรวมเนี่ยเราคิดว่า ในเมื่อเรา เราจะถืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เพื่อความสบายใจเราก็ ก็ถือให้ทั้งหมดเลย ของที่มัน หายากๆ มันก็มีราคา อาจจะใช่ใน ใน ในบาง มุมมองนะฮะ แต่เราไม่ได้ เรา เราไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ เรา เรามีความคิดว่า ของดีราคา สมน้ำสมเนื้อเนี่ยก็หาได้นะครับ เรา ในความคิดเราแนวทางเราเราจะไม่ไป บ้า กับคู่เลขหรือ เขาเรียกอะไร ชุดตัวเลขที่ ที่เขาเล่นกันโดยส่วนใหญ่นะ อย่าง ไม่ ไม่ ไม่ได้ปรามาสหรือไม่ได้ อะไรนะครับ เป็นแค่ ความ ความคิดแนวทางเฉยๆ อย่างเบอร์มังกรเดอเบอร์ละ หลายแสนเป็นล้าน เบอร์หง อะไรประมาณนี้นะ เบอร์กวนอู ใช่ครับคือถ้า ถ้าเขาใช้เราดีก็ดีไปครับแต่ว่า หลายคน เปลี่ยนมาระยะหนึ่งใช้มาระยะหนึ่งโอ้โหเบอร์ซื้อมา ราคาแพงมากๆไม่เห็นจะดีเลย อะไรประมาณนี้นะคือเราไม่ได้ เราไม่ได้เถียงนะฮะว่าบางคนใช้แล้วดีบางคนอาจจะบางคนใช้แล้วไม่ดี คือเบอร์โทรศัพท์มันก็ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่จะยึด ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้แต่ แนวความคิดของเราไม่เชื่อว่ามันจะมี ชุดตัวเลขใดๆที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิต ของเรา แบบฉับพลันไปได้นะครับ เบอร์นั้นใช้แล้ว ปังจะต้องรวย จากคุณ เหนียมเหนียมพูดอะไรไม่ออกคุณจะพูดเป็นต่อย อ่าต่อยไข่อะไรประมาณนี้เรา เราไม่เชื่อว่ามันจะมีจริงนะครับ เราให้ ให้ชี้ให้เห็นว่า ควร ควรจะเชื่อ ด้วยเหตุด้วยผลนะครับใช้ปัญญาในการ ในการจะเชื่อในการจะวิเคราะห์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนอย่างเช่น <coughs> เราจะเดินทางไกล ด้วยด้วยรถเนี่ยนะ บังเอิญว่า เรา เรารู้สึกได้ว่ายางมัน อ่อนไปหรือเปล่าว่าแต่ว่า อ่อนไปสัก เส้นหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้ แต่ อาจจะยังหา ที่เติมไม่ได้หรือหาปั๊มเติมลมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย บางคน ก็บอกว่า ขี่ไปก่อนเถอะนะมันใครๆเขาก็ขี่กันนะครับ แต่ในความคิดของเราเราคิดว่า เราจะเดินทางไกลเนี่ย เราก็ควร หาที่เติมลมให้มันเรียบร้อยก่อนให้ รถเนี่ยมันพร้อมใช้งานก่อนไม่ใช่ขับขับไป พะวงอยู่นั่นเองยางมันจะรั่วมันจะแตกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อเหมือนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราเราจะเปลี่ยน แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ นานๆจะเปลี่ยนสักครั้งนะครับบางคนใช้เป็นสิบปีนะครับ เมื่อเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งเนี่ย เอาให้มัน มันมันดีเลย เราจะได้ไม่ต้องมาพะวงว่าเออ ตัวเชื่อม มันไม่ค่อยจะดีอะไรเงี้ย เหมือนเราเราใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วช่วงนี้มันจะมี คนที่เขาเผยแพร่แนวความคิดว่าก็ควรมงคลทั้งแปดคู่เนี่ยมันมีออกมาเยอะ พอสมควรแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องไป ไปขวนขวายเปลี่ยนกันอีกใน อนาคตนะครับ แต่ว่าคู่แดง มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเสียไปทั้งหมดนะครับ สังเกตดูอย่าง บางค่าย อย่าง คู่สองห้าห้าสองเนี่ย เบอร์ที่เขาเสนอมาเป็นเบอร์มงคลเนี่ยบางค่ายก็ยัง ยังมีคู่ นี้อยู่เลยนะครับ ก็ ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม โฆษณาโหมโฆษณากันตั้งเยอะแต่ทำไมเวลาเสนอมาให้คน อาจจะว่าไปก็คือคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้รู้เรื่องเลยเห็นเบอร์สวยๆก็ซื้ออะไรเงี้ย ซึ่งบาง บางค่ายก็ยังเสนอ คู่สองห้าห้าสองมามาเลยทั้งๆที่ ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าเป็น <coughs> นารีอุปถัมภ์เป็น จะมีข้อโต้แย้งกับผู้ใหญ่จะเป็นโรค ทาง ทางลำไส้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเรา เราจะไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ว่าก็คือ ให้ผู้ใช้งาน ตัดสินใจเลือกเอาเองนะครับแต่ว่า เราเนี่ย เราจะ บอกว่า ใครใช้เบอร์ไหนแล้วดีกับเราเนี่ย ก็ใช้ไปเถอะนะครับ คือบางคนมันเลือกไม่ได้ในเหมือนอย่างเช่นเราเกิดมาเราได้เลขบัตรประชาชนมาอย่างนี้ จะเป็นเลขกาลกินีของเรา ก็ช่างอันนี้แบบนี้เราเลือกไม่ได้แต่เบอร์โทรศัพท์เนี่ย เราเลือกได้นะครับเรามีโอกาสที่จะเลือกได้ถ้าเรามี มีศักยภาพพอหรือมีโอกาสมีมีเงินที่จะหาให้คนให้คนอื่นก็หา อย่างเงี้ยถ้า ถ้าเรา ใช้แล้วเราสบายใจเราก็ ถ้าเรามีกำลังเราก็ หามาในสิ่งที่เรา พอใจสบายใจดีกว่านะครับเหมือน ปัญหา ปัจจัยต่างๆเนี่ย เรา ควรจะ ตัด ปัญหาในสิ่งที่เราไม่สบายใจนะครับออกไป เหมือนเหมือนอย่างเบอร์โทรศัพท์ถ้าสมมติว่าเรา เราหาแล้วมันดีทุกคู่เลขเนี่ย เราก็จะได้มั่นใจได้ว่าต่อไป จะได้ไม่มีคนมาทักว่าคู่นั้นไม่ดีนะ สองคู่หน้าไม่ดีอะไรประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับว่า ถ้าเรามีโอกาสได้หา ได้ ก็ ในจำนวน เงินราคาที่เราจ่ายไปมันเท่ากันแต่ เบอร์หนึ่งมีติดคู่แดงนะ บางคู่ คู่หน้าหรือตัวเชื่อมอะไรอย่างนี้ กับอีกเบอร์หนึ่งราคาพอกันเลย แต่ดีทั้งแปดคู่เลย ถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะเลือกที่มันดีครบนะครับ ส่วนการร้อยเรียง <coughs> ตัวเลขอะไรอย่างนั้นเนี่ยคือหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ คือ เราไม่ได้ ไปไม่เชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ บางคน อ บอกว่า เลขดีนะ แต่ ต้องเป็นเราที่ร้อยเรียงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง โอเคใคร ใครจะนับถือจะเชื่อก็ ก็ สุดแล้วแต่นะครับแต่ เราเรานะเราไม่ได้เป็นหมอดูไม่ได้เป็น นักวางเบอร์นัก ตั้งตั้งตนเป็น ผู้ทำนายผู้วางเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ เราหาจาก Google นะครับ เราก็ ศึกษาหาความรู้จาก Google นี่แหละครับ แล้วเบอร์ของเรา ที่เรา มี มีขายนะครับเรา เราจะใช้ เว็บอยู่ประมาณสักสิบห้าเว็บนะครับในการ คัดสรรเบอร์มานะครับเราไม่ได้ขายถูก <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนคือหลักร้อยเนี่ยก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เบอร์หลักหมื่นหลักแสนของเราก็มีนะครับแต่ว่าค่อยๆทยอยศึกษานะครับ แนะนำกันในโอกาสต่อไปนะครับ โอเควันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะครับพบกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ